สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลงสูตรหวยลาวอีกสูตรนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ และสนับสนุนช่องด้วยการรับชมโฆษณา ขอบพระคุณมากครับ คลิปนี้ก็เป็นสูตรที่สามนะครับสำหรับหวยลาว ก็มาดูสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาได้สี่ชุดนะครับ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ก็หลุดนะครับ ก็เข้าแค่หนึ่งนะครับ ก็เข้าแค่ชุดนี้ หวยออกหก เก้าห้า ห้า หนึ่ง สี่นะครับ ทีนี้แถวนี้มันหลุดใช่ไหมครับ ทีนี้แอดจะมาปรับปรุงใหม่นะครับ จะเป็นสูตรเดิมนะครับ เรามาดูวิธีคิดใหม่พร้อมๆกันนะครับ แอดก็ได้ทำไว้หมดแล้วนะครับ ก็มาดูย้อนหลังนะครับ วิธีคิดก็คือนะครับ ให้นำผลรางวัลทั้งหมดหกตัวนะครับ บวกกันนะครับ เจ็ดบวกห้าบวกสี่บวกแปดบวกแปดบวกสาม เท่ากับสามสิบห้านะครับ แล้วนำสามกับห้าบวกกันนะครับ เท่ากับแปด เมื่อได้แปดแล้วนับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเก้า และแถวที่สอง ให้ใช้ผลรางวัลหกตำแหน่งนะครับ นับเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนะครับ เจ็ดเป็นแปด ห้าเป็นหก สี่เป็นห้า แปดเป็นเก้า แปดเป็นเก้า สี่เป็นสาม อย่างนี้นะครับ จากนั้นก็นำทั้งหมดหกตัวบวกกันเหมือนเดิมนะครับ แปดบวกหกบวกห้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่เท่ากับสี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วใช้เลขสี่กับเลขหนึ่งบวกกันนะครับ ก็ได้ห้า นับเพิ่มเป็นหนึ่งครั้งเป็นหก ผลรางวัลก็เข้าห้าเก้านะครับ ก็จะได้ ตัวนี้นะครับ ห้าเก้าเก้าห้า สูตรนี้ไม่มาตรงๆนะครับ บางงวดก็มาตรง บางงวดก็มาตัวกลับนะครับ และงวดต่อไปนะครับ สาม สี่ ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ทั้งหมดบวกกันได้ยี่สิบหก สองบวกหก ได้แปด นับเพิ่มเป็นเก้า และแถวที่สองนับเพิ่มแต้มลงมา สี่ ห้า หก หนึ่ง หก ศูนย์ บวกกันได้ยี่สิบสองนะครับ สองบวกสองได้สี่ ห้า สอง สองคู่นี้หลุดนะครับ แต่ว่าเข้าเก้านะครับ แล้วเรานับเพิ่มลงมาอีกนะครับ สามเป็นสี่ และเป็นห้านะครับ ห้าเป็นหก หกเป็นเจ็ด หนึ่งเป็นสอง หกเป็นเจ็ด ศูนย์เป็นหนึ่ง และนำห้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง บวกกันได้ยี่สิบแปด สองบวกแปด เท่ากับศูนย์ หนึ่ง ก็จะเข้าที่ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ก็จะได้ชุดนี้นะครับ งวดนี้ก็ได้ชุดนี้ ก็มาดูกันต่อนะครับสองบวกเก้าบวกหนึ่งบวกสองบวกศูนย์บวกเก้าเท่ากับยี่สิบสามนะครับ สองบวกสามเท่ากับห้า นับเพิ่มเป็นหก ก็จะได้ห้านะครับ และสามบวกศูนย์บวกสองบวกสามบวกหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับเก้านะครับ เก้าตัวเดียวไม่มีตัวบวกก็นับเพิ่มเลยนะครับเก้า ศูนย์ ก็จะได้ชุดนี้นะครับห้าเก้าเก้าห้าก็จะเข้าสองตัวนี้นะครับ งวดต่อไปนะครับ เจ็ดบวกสองบวกห้าบวกสี่บวกห้าบวกเก้า เท่ากับสามสิบสองนะครับ สามบวกสองเท่ากับห้านับเพิ่มเป็นหก ก็จะได้หกนะครับ และแปดบวกสามบวกหกบวกห้าบวกหกบวกศูนย์ เท่ากับยี่สิบแปดนะครับ สองบวกแปดเท่ากับศูนย์นับเพิ่มเป็นหนึ่ง ก็จะเข้าที่ ศูนย์นะครับก็จะได้ศูนย์หกหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ ดูกันต่อนะครับหนึ่งบวกแปดบวกเก้าบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกหก เท่ากับยี่สิบห้านะครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดนับเพิ่มเป็นแปด ก็จะได้แปดนะครับ แล้วก็สองบวกเก้าบวกศูนย์บวกสองบวกหนึ่งบวกศูนย์ เท่ากับยี่สิบสองนะครับสองบวกสองเป็นสี่นับเพิ่มเป็นห้า ก็จะได้สี่นะครับก็จะเข้าสี่แปดแปดสี่ตัวนี้นะครับ ดูกันต่อนะครับห้าบวกหกบวกสี่บวกสองบวกสี่บวกแปดเท่ากับยี่สิบเก้านะครับ สองบวกเก้าเท่ากับหนึ่งนับเพิ่มเป็นสอง ก็จะได้หนึ่งนะครับ หกบวกเจ็ดบวกห้าบวกสามบวกห้าบวกเก้า เท่ากับสามสิบห้านะครับสามบวกห้าเท่ากับแปด แปดนับเพิ่มหนึ่งเป็นเก้า ก็จะได้เก้านะครับก็จะเข้าที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ก็จะได้ชุดนี้นะครับ เราดูกันต่อนะครับห้าบวกหกบวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งบวกเก้า เท่ากับยี่สิบแปดนะครับสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้หนึ่งตัวนี้นะครับ หกบวกเจ็ดบวกสองบวกเจ็ดบวกสองบวกศูนย์เท่ากับยี่สิบสี่ สองบวกสี่เท่ากับหก เจ็ดนะครับ วันนี้หลุดนะครับ ต้องนับเพิ่มลงมาอีกเหมือนงวดนี้นะครับ เจ็ดบวกแปดบวกสามบวกแปดบวกสามบวกหนึ่งเท่ากับสามสิบนะครับ สามบวกศูนย์เท่ากับสามนะครับนับเพิ่มเป็นสี่ ก็จะได้สี่นะครับ ก็จะเข้าที่หนึ่ง สี่ สองตัวนี้นะครับ เราก็มาดูงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลยนะครับ ใช้เลขรางวัลทั้งหมดหกตัวบวกกันนะครับ หก เก้า ห้า ห้า หนึ่ง สี่ บวกกันได้สามสิบนะครับ เราใช้สามกับศูนย์บวกกันได้สามนับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นสี่ แล้วก็หกนับเพิ่มลงมาเป็นเจ็ด เป็นแปด เก้านับเพิ่มเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง ห้านับเพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ด ห้านับเพิ่มเป็นหกเป็นเจ็ด หนึ่งนับเพิ่มเป็นสองเป็นสาม สี่นับเพิ่มเป็นห้าเป็นหก แถวแรกบวกไปแล้วนะครับแถวที่สอง เจ็ดบวกศูนย์บวกหกบวกหกบวกสองบวกห้า เท่ากับยี่สิบหกนะครับ สองบวกหกเท่ากับแปดนับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นเก้า และแถวที่สามนะครับแปดบวกหนึ่งบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกสามบวกหกเท่ากับสามสิบสองนะครับสามบวกสองเท่ากับห้า ห้านับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นหกนะครับ ทีนี้เราก็มาจับคู่ชุดนะครับก็จะได้ ทั้งหมด แปดชุดนะครับชุดละสี่ชุดนะครับ งวดนี้มันอาจจะกลับมาสองแถวนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นก็จะมีสี่ชุดนะครับ มีสาม แปดนะครับ สามเก้า แล้วก็สี่แปด สี่เก้านะครับ และ ชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะเป็นสามห้านะครับ สามหก แล้วก็สี่ห้า สี่หกนะครับ ภายในชุดเด่นสี่ชุดนี้นะครับแอดจะเน้นให้สองชุดเน้นที่เลขสี่นะครับ สี่เก้า ตัวนี้แอดเขียนผิดนะครับ มันต้องเป็นสี่แปดนะครับขออภัยนะครับ ก็เน้นสี่แปดกับสี่เก้านะครับ และชุดรองนะครับ ชุดรองก็จะเน้นสี่เหมือนกันนะครับสี่ห้า สี่หก สำหรับชุดเด่นนะครับก็สี่แปด สี่เก้านะครับ ชุดรองก็จะเป็นสี่ห้า สี่หกนะครับ สถิติทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดนะครับ สองงวด มันหลุดนะครับถ้าเราเอาแค่ ชุดเด่นนะครับเอาแค่สี่ชุดเด่น งวดนี้อาจจะกลับมาเป็นสี่ชุดเด่นก็ได้นะครับโอเคนะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นสูตรการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะครับ แอดก็ได้นำมา ลงให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันนะครับก็ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับสูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ